โอ้ ก็สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกคนนะ อาจจะมีเสียง ถ้าทุกคนได้ยินเสียงในเกมดังไปหน่อยก็ขอโทษด้วย โอเค สุดแหละ โดยการที่เราจะมาสอนเล่นเกม Forsaken แบบผมเนี่ย ถ้ามึงอยากรู้อะไรมากกว่านี้ก็ไปดูช่องอื่นสักไป ก็นะ ถ้าคุณอยากเล่น Forsaken ก็โหลด Roblox มาก่อนนะ ถ้าคุณมี Roblox อยู่แล้วเนี่ย ก็พิมพ์เสิร์ชหาเกมว่า Forsaken แล้วคุณก็เจอเลย มันจะเป็นรูปหน้าตัวแดงๆ ใส่ผ้าคลุมนะ ซึ่งสำหรับคนที่รู้ชื่อแล้วหรือยังไม่รู้ชื่อเนี่ย ผมก็จะบอกอยู่ดี มันชื่อว่าคิวคิด ซึ่งผมเล่นเกมนี้มา อ้อ ลืมไป โอเค ก่อนนะ ผมก็มีฮิตซาวอยู่ แต่ผมเล่น โอ้ จะบอกอยู่ คือผมเล่นเอลลอดนะ คิลเลอร์ สำหรับคนที่ยังไม่รู้เนี่ย เกมนี้มันจะสุ่มคนเล่นเป็นคิลเลอร์นะเว้ย แต่ว่ามันไม่ได้สุ่มธรรมดานะ คือเกมเนี่ยมันไม่ได้สุ่มหรอก ที่ผมบอกว่ามันสุ่ม คือผมโม้ โอ้ my god มันมา เอา ไอ้เหี้ยเอ้ย มึงมาเล็งกูคนแรกแบบนี้แล้วกูจะเอาหากิน เอาเหี้ยเอ้ย อ๋อ ลืมบอกไป ถ้าคุณเล่นเอลลอดแบบผมเนี่ย มึงก็จะเจอชะตากรรมแบบกู ก็สำหรับตอนนี้ นี่ก็ไม่มีอะไรมากนะ โอ้ ว่าไงเอลลอด ฉันเล่นนายอยู่นะ ก็นะ โอ้ย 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 เดี๋ยวก่อน กดไลค์กับซับสไครบ์ยัง กดแล้วนะ ไปต่อ ซึ่งในเกมนี้มันจะมีอยู่อันหนึ่งที่หนึ่งอะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเปิดเผยเลยว่าผมไม่ได้เพิ่งมาเล่นนะ เพราะว่าถ้าเพิ่งมาเล่นมันก็คงไม่เป็นแบบนี้หรอก เอว่าแต่แบบนะ นี่ไง นี่ไงรู้แล้ว ซึ่งเวลาที่ผมเล่นมาเนี่ยก็ 5 วัน ใช่ 5 วัน แต่ที่จริงมันเยอะกว่านี้อีกนะ ผมเล่นเกมนี้มา 1 เดือนเต็ม ซึ่งแปลว่าผมจะเล่นเกมนี้สั้นๆนะ ส่วนเวลาที่จะเริ่มใหม่ก็นานอยู่พอสมควร เพราะฉะนั้นแล้ว มาคุยเล่นกันดีกว่า ฮะ ฮะ อะไรนะ เอ้ย พี่ พี่ อะไรมึงบอกมา เดี๋ยวกูตบ คือพี่ ผมอยากฟังประวัติตัวละครน่ะ ได้ไหม ได้ดิ ซึ่งจะเอาประวัติตัวไหน ให้แค่ตัวเดียวนะ เป็นไก่ killer ดิ อ่าฮะ อ่าฮะ แล้วตัวอะไร ครูคิดพี่ ครูคิด ครูคิด โอเค ซึ่งประวัติของครูคิดก็คือ เออ ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ตัวนี้ เออ ก็คือ ไอ้ครูคิดเนี่ย มันเป็นเด็กกำพร้าเว้ย และเขามีพ่อคนหนึ่งที่ชื่อ แล้วเขาเนี่ยมีพ่อคนหนึ่งที่อยู่กับเด็กเหมือน แต่ว่า เพราะ strength เอ้ย เพราะ strength แห่งปีศาจเนี่ย เขาก็มีสีแดงเหมือนอันนั้นอะแล้วเขาและมนุษย์เนี่ย ก็เลย ก็สามารถฆ่าโดยเร็วและเร็วก็ไปฟังประวัติกันเอาเองนะ ซึ่งพ่อของมันก็คือ 07N7 เค รู้แล้วนะ ไปไปกันเลย เซิร์ฟนี้มี 007N7 สามตัวเลยเหรอพี่ เกินไปเปล่า แล้วเอลลอดมีแค่ตัวเดียวเนี่ย กูโดน โอ้เชี่ย Super speed ตามกูไม่ทันหรอก ตามไม่ได้ก็เหี้ยแล้ว ซึ่งเริ่มแรกมาเนี่ย เราเนี่ยจะกลายเป็น noob นะ ซึ่งไม่เหมือนกับผมที่ปลดล็อก milestone 3 เอลลอดได้เลย ถ้าคุณงงว่า milestone 3 เอลลอดคืออะไร สำหรับใน forsaken ผมรู้อยู่แล้ว แล้วก็นี่คือวิธีการจุกของผม เออ กูเจ็บ มาดิ มาดิ ไอ้พลังแห่งความเหล็ก มึงตามกูได้ทัน ว่ามันเริ่มไม่เล็งกูแล้วหรือเปล่า เฮ้ย
Come out, come out, wherever you are.
กูไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
There you are.
อูฟี ไอ้เล็ก เอาไป กูได้ปลดล็อกลัชคอ super speed มึงรู้จักไหม super speed มึงไม่สามารถตามกูทันได้ ถ้ากูคือเกลลอด super speed เอ้า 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 ไอ้เหี้ยนี่กะว่าจะจุกซะหน่อย มาดิ อุ๊เอ้ย โดนกูได้ไงวะ hitbox ประหลาด
You know the deal.
7N7 ช่วยกูด้วย ไอ้ 7N7 ช่วยกูด้วย กูจะให้พิซซ่ามึง เออ อย่างน้อยกูก็ได้เงินวะ อือหือเซิร์ฟนี้ มีแชนตัวหนึ่ง 7N7 ตัวหนึ่ง noob ตัวหนึ่ง แล้วก็ 7N7 ตัวสอง 7N7 ตัวสาม แล้วก็เกส1337 แล้วก็กูเอง ซึ่งที่ผมใช้ตัวละครเนี่ย ก็คือมันพูดได้เว้ย แล้วก็เป็นเพศหญิงด้วย อย่างชอบ ก็ถ้าทุกคนได้มาเล่น Forsaken แบบผมเนี่ย แรกๆมันก็เฉยๆแหละ แต่ว่านะก็มันก็สนุกมากๆมากเลยอะสำหรับผมนะ แล้วก็คลิปนี้มีเท่านี้แหละ เดี๋ยวมันจะยาวเกิน ว่าแต่กูอัดไปกี่นาทีวะ ไม่รู้อะแป๊บนะ บาย แต่โอ้ยเหนื่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนดัง คนดังว่ะทุกคนไอ้นี่ใครเนี่ย โอ้โห กูมาได้แป๊บเดียว ก็ว่าคลิปนี้ไม่จบไม่ง่ายแล้วว่ะเอาละอีกรอบหนึ่งจบคลิป โอเค ใครจะปิดก็ปิดไปก่อนเลยแล้วแต่มึง เอาล่ะ คราวนี้เจอจอนดอย เอาล่ะ กูขายของดีกว่า มาเด้มา ใครอยากได้พิซซ่าฟรีมั่ง มาเด้ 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 กูขายของไม่สนใจคีกาคีหรอก ขนาด killer กูก็ไม่สน เพราะว่ากูจะขายของ กูจะขายของ จะขายของ ไอ้ 7N7 มึง อย่ามาแย่งกูขาย นี่กำลังกู เดี๋ยวฉันจะตาย โอเค ร้านเรามีบริการส่งจากทางไกลนะ ไอ้ 7N7 มึง teleport เออ กูไม่สน กูจะขาย กูไม่สน 7N7 มึงเอาพิซซ่ากูไป
Foolish sinners that you care.
โอเค จะจบคลิปเพียงเท่านี้